จริงๆแล้วจากที่ฟังทั้งสามท่านกล่าวมานะคะ ก็คิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะนะจากที่ข้อมูลจากพี่ผู้ดิตเนี่ยบอกว่าประเทศที่มีดัชนีความเป็นประชาธิปไตยสูงสุดเนี่ยในโลกเนี่ยคือนอร์เวย์ใช่ไหมคะซึ่งปกครองด้วยระบอบ ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะนะคะ อันดับโลกและติดต่อกันหลายๆปีนะคะและนอกจากนั้น สิบอันดับต้นๆของโลกเนี่ยยังมีประเทศสวีเดนเดนมาร์กนะ ที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยอยู่ด้วยนะคะแล้วยังมีประมาณสักสองประเทศนะคะแต่อยู่ในเครือจักรภพอังกฤษนะก็ติดหนึ่งในสิบด้วย เพราะฉะนั้นท่านจะเอาคำว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการปกครองในระบบประชาธิปไตยเนี่ยได้ยังไงใช่ไหมคะอันนี้แสดงให้ ได้เป็นอุปสรรคนะคะและอีกอย่างหนึ่งประเทศที่ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ มีสภาวุฒิสภาเนี่ยนะในรูปแบบคล้ายๆกับราชประชาสมาสัยนี่แหละค่ะนะถึงได้มีค่าดัชนีของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยอันดับหนึ่งเพราะว่าวุฒิสภาเขาเนี่ย พระมหากษัตริย์ทรงลงมามีบทบาทด้วยใช่ไหมคะในการเลือกสวนะคะนะในการเลือกสวให้ประชาชนเลือกนะก็องคมนตรีเลือกมาแล้วก็ให้ประชาชนเลือกประเทศอังกฤษเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งก๊วนเลยใช่ไหมฮะ ที่สวเนี่ยแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์เพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบและถ่วงดุลแต่ประเทศไทยเราเนี่ย มันเหมือนฮั้วกันอ่ะก็คือว่า สามีเป็นสส ภรรยาเป็นสวแล้วถามว่ามันจะเกิดการถ่วงดุลเกิดขึ้นได้ไหมมันไม่ใช่ค่ะมันจะนำพากันไปในทางเดียวกันเพราะว่าทุกวันนี้เขาพยายามแยกให้องค์พระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่เหนือการเมืองก็คือว่าไม่ให้ลงเข้ามาเกี่ยวกับพวกเขาซึ่งมันจะเปิดโอกาสให้พวกเขาเนี่ยโกงกินชาติบ้านเมืองได้ง่ายขึ้นนะคะไม่มีการตรวจสอบไม่มีการถ่วงดุลเพราะฉะนั้นประชาชนทุกท่านนะคะช่วยกันนะคะช่วยกันต่อต้านนะคะการเลือกตั้งสวในรูปแบบสภาหัวนะคะอย่าให้มันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าจะไม่มีใครมาดูแลนะคะมาถ่วงดุลตรวจสอบให้กับเราใช่ไหมคะนะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ในโลกนี้เนี่ยประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะคะนะจะมีอยู่สองสองสองเอ่อรู้สึกว่าจะมีอยู่สองประเภทก็คือว่าหนึ่งปกครองด้วยกษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมคะและมีระบอบประชาธิปไตยด้วยอันที่สองคือปกครองด้วยประมุขที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม อืม
หรือประธานาธิบดีนะคะนะแต่ท่านรู้ไหมคะว่าประเทศไหนที่มีประมุขเป็นกษัตริย์เนี่ยนะคะกษัตริย์ท่านจะทรงเป็นกลางทางการเมือง โดยโดยรวมแล้วจะเป็นกลางทางการเมืองนะคะไม่มายุ่งเกี่ยวไม่มาทำอะไรมากมายนะคะแต่ถ้าประมุขที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะนโยบายของพรรคเขาเนี่ยจะเป็นไปตามกลุ่ม เป็นไปตามนโยบายของพรรค เป็นไปตามนโยบายของทุนสามานนะคะในทุนของเขาหรือประเทศมหาอำนาจที่ครอบงำเขาอยู่ เขาจะไม่มีความเป็นกลางเขาจะทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองซึ่งประเทศเรากำลังจะก้าวสู่จุดนั้นล่ะค่ะตอนนี้นะคะหรืออาจจะก้าวแล้วก็ไม่รู้นะคะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะน่ากลัวมากค่ะนะคะก็เลยอยากจะให้ท่านเนี่ยนะคะได้ตระหนักได้ออกมานะคะช่วยกันสู้นะคะนะช่วยกันสู้ไม่ว่าในรูปแบบไหนก็ตามอันนี้เราไม่อยากจะออกสื่อมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะโดนหาว่าเลยนะ ล้มล้างการปกครองนะคะเพราะฉะนั้นเอาเบื้องต้นว่าให้ท่านเข้าใจว่า กษัตริย์และประชาชนเนี่ยนะคะควรอยู่ร่วมกันและพระพระมหากษัตริย์เนี่ย ทรงต้องเข้ามีบทมีบทบาทในการเมืองเพื่อช่วยตรวจสอบและถ่วงดุลนะคะความขี้โกงความอยุติธรรมของนักการเมืองนะคะ
ใช่ ใช่
ก็ขอฝากไว้นะคะ
ครับ ครับก็
เออนี่แหละประชาชนนี่แหละ
กูไม่กลัวมึงนะคะ